ไปอยากอิ่มเข้าไปเบิ่งคลิปเรียว
เด้อพี่น้องกินข้าว
กินกับหยังครับ
ข้าวโพด
โอ้ครับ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 
มาเด้อกินข้าวเหนียวกับอีผู้ใดสิกินก็มากิน
โอ้แซ่บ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 
กากหวาน
ครับ
เผ็ดกับโป่ง
<laughs> มาเงินนี่ก็กินอีก เอากิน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 ก็กิน
เอาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกันแล้ว
ได้หยังกินครับยาย
โอ้มีน้ำพริก เนี่ยมีน้ำพริกมีผัก มากินด้วยกันแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน
ครับกินกินกินครับ กินกิน
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาเงินนี่ก็กินอีก เอากิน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 ก็กิน
มาบอกมากินข้าว กินข้าวสารนี่แหละจึงอิ่มเร็ว เอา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 
ข้าวสารก็มีอีกพี่น้องตอนนี้โอ้มีทั้งข้าวสวยข้าวสุกข้าวสาร โอ้ยอิ่ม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 มื้อนี้ ฮึกินอีกแล้ว
เอาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ
มาได้ใส่อีกแล้วบัดนี้มีทั้งหม้อหนึ่งมีทั้งหวดตอนนี้โอ้ยก็บ่เอาแล้วข่อยอิ่มแล้ว <laughs> ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยอิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแห้งแล้ว มื้อนี้บ่ต้องหุงข้าวแล้วครับ ไปบ้านใดก็มีแต่คนเอิ้นกินกินข้าวมาเด้อกินข้าวกินข้าวกินน้ำจนท้องพุ่งแล้วครับ <laughs> กลับบ้านบ่ไหวแล้วเดี๋ยวให้เนตรนนท์มารับ เนตรนนท์มารับพอแน่พอไปบ่ไหวแล้วอิ่มแห้ง โอ้ยไปก่อนลาบัดนี้ เขาก็ให้กิน หมอก็ให้หมอหนึ่งก็ให้ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ โอ้กลับบ้านก็ไว้กลับบ้านก็ไว้ ให้ลูกบ้าน